อ่าโอเค วันนี้ทำอะไรดีเนี่ย
วันวันนี้เป็นวันที่เราออกมาแข่งนะครับเออแล้วก็เป็นของของใหม่ออกพอดีนะเป็น
<laughs> โอ้แข่งมาแข่ง แล้วก็ ของใหม่ด้วยพอดีเพื่อนเพื่อนจะเปิด
อ่าเพื่อนแบบว่าเฮ้ยอยากได้ใบเดียวก็คือใบนี้
ไปไหน
เปิดบล็อกแม่งเลย
<laughs> ใช่เพื่อนจะเอาไปนะใบเดียวก็เปิดบล็อกเลยใช่ครับก็เป็นบล็อก
เออ เปิดเปิดบล็อกแม่งเลยจบจบไป
Terminal World สอง
ครับผม
ยังดีนะไม่ได้หยิบใบนี้ไป
มีมีอะไรบ้างนะในนี้มี
ไม่มีสี่ธีมหลักๆ
มีสี่ธีมมี
ก็คือจะมีเนครอสมีเจมไนท์
อ่าฮะ อ่า
มีที่มาจาก ดี ที ส่วนใหญ่ของที่มาจะเป็นของจาก ดีที
อ่ามีจูรักกับ
มีจูรักแล้วก็
มาโคชิน
มาโคจินหรือเฟเวลอะไรสักอย่าง
อ่า โอเค
น่าจะชื่อประมาณนี้
ปะเราให้การลุยเลย
อ่า ไม่พูดพร่ำทำเพลง
เอาเลยเจ้าของเจ้าของบล็อก
เปิดเลยครับ เราต้องดูเลขไหม
<laughs> ดูเลขอีกแล้วเหรอ
ดูเลขแล้ว
เลข
<laughs> อ่ะดูเลขอ่ะดูเลขอ่ะ
ดูเลขเออดูเลขนิดนึงอ่ะดูเลขนิดนึง
แรดสไตล์ปะ
ใครเจอ โอเคบี
บี สี่ อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆครับ
เออ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงก็
แต่แต่รู้ว่าคือ บี สี่ อ่ะจบ
โอเค
เปิดนะครับซองแรก
อืม ซองแรกกล่องไอ้บล็อกหนึ่งมีมีมีกี่ซองอ่ะ
หนึ่งกล่องมีสิบห้าซองครับ
มีสิบห้าซองโอเค
หนึ่งสิบห้าซองก็จะมี
ซองหนึ่งมีห้าใบ
ซองหนึ่งมีห้าใบโอเค
น่าจะมีห้าใบ
ก็ดูกันไว้เป็นอุทาหรณ์ว่า
ว่าแล้วควรไหม
ควรไหม
ควรไม่ควรแล้วแต่นะครับผม
ใบแรก ต้องต้องต้องกลับด้านให้บอส
ไม่รู้ว่าฟอยคืออะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลย
ให้แบงค์ไหม
ไม่รู้ว่าฟอยจะมีอะไรบ้างนะ
คือทุกใบมันมันมันสามารถเป็น
เออเป็นจุลัก
ทุกใบสามารถเป็นฟอยล์ได้ใช่ไหม
ทุกใบสามารถ
ใช่
ทุกซูเปอร์สามารถเป็นทุกทุกทุกฟอยล์เป็น secret ได้แต่ว่าจะแต่ว่าจะเป็นเคลือบอย่างเงี้ยทุกใบเลย
อ๋อ อ๋อ ก็คือเหมือนเหมือนกับดีทีสมัยก่อน
อ่า ปีสมัยก่อนเลยเหมือนเรา
นี่มาแล้ว
อืม
เหมือนเอา feel ว่าเราไปกด
กูอะ
ดี ที มาเล่น
กูอยู่
ไอ้ยะ
อ่า
จุลักใบแรกมาแล้ว
แต่ว่าดีทีสมัยก่อนคือมาจากตู้นะ
มาจากตัวมันจะมีเขียนข้างล่างว่า
ใช่
Duel Terminal ด้วย
ใช่เลยอ่าฮะมาโคชินเจมไนท์
ขยะ เจอไฟเด็ก สี่
อันนี้มาโคชินเหมือนกัน โอ้โหม้ามาโคชิน
เฮ้ยหรือว่ามันเป็นฟอยล์
มามาพอจริง ทุกซองเลยเหรอ
เยอะเหรอหรือเป็นฟอยล์ทุกซอง
ไม่รู้ ไม่รู้อันนี้ซุปเปอร์นี่ออต้า
อันนี้มาฟอยล์อันนี้คือซูเปอร์นี้คือ ultra ครับเราให้ดูใกล้ๆกัน
เออ ใช่ใช่
สวยนะไม่ไม่แย่
ใช่ใช่ทำออกมาดีเลยแหละ
ดีเลย อืม
คือการ์ดบล็อกเนี้ยทำออกมาแล้วแบบทำให้เรารู้สึกอยากจะซื้อมาเล่นน่ะ
อ่า
เออ แต่ว่าต้องเป็นแบบฟอยล์หมดนะ
เออต้องไปฟอยล์หมด
โอเคซองต่อ
โอเค
คือถ้า
ไป
โอเค
สมมติว่าจะเป็นธรรมดามันก็จะรู้สึกแปลก
ไปนี้
อืม
ตึ๊ด
ไม่บอกให้
เฮ้ย มีไอหมอนี่ด้วยเหรอ
ๆอ๋อมีรีด้วยเหรออันนี้
มีไอนี่ด้วยเหรอเนี่ย
อันนี้ไม่รู้ list แฮะ
เออ กิมโล
อ่าอ๋อเอ้ยทำไม ultra สองแบบ
ออต้า
เอ้ยหรือว่าฟอยล์มันออกง่ายเหรอครับอันนี้ไม่มั่นใจนะว่าคือแต่ละบล็อกเนี่ยมันมีอะไรออกบ้าง
อืม
จะฟอยทุกซองเลยเหรอ
แต่ถ้าฟอยล์อย่างนี้ก็ถือว่าคุ้มนะ
ไปไปเห็นกิมโล secret มาสวยมาก
ซองต่อไป
อยากเห็นกิมโลนะครับ
นี่คือเอาไม่เอาอยากเอาใช่ไหม
เอา อันนี้คือเอาหกร้อยก็ถูกมากนะเลย
ไปชึก
เออหือกลัวบ้า
เออคือจูรัก
แต่ว่ามี
อ๋ออ๋อ
จูรักกลัวบ้า
แต่ว่า
อ๋อมันเป็นฟอยล์หมดหรือเปล่า
ฟอยทุกฟอยทุกซองเลยไหมฟอยทุก
ปล่อยทุกซอง
เออคือมีโอกาส
ฟอยทุกบล็อก
ไม่รู้ว่าจะออก ultra กี่ใบเนาะเออแต่ว่าเป็นฟอยล์
เออ ตอนนี้ออต้าสองแล้ว
สองอ่าอันนี้เป็น ultra สองซูเปอร์
ไม่เอาจุรักเยอะจังเลย
เออจูรักกลัวบ้า
สอง อุ้ยตัวนี้ใบนี้สวยครับใครทันนะ
เดี๋ยวไปหยิบมาให้แล้วกัน
ฮะ
ใครทันนะครับใบนี้ก็คือ
กิมโล
ที่สุดแล้ว
เก่งมากสำหรับ
มันมามันมา มันมาเป็นเป็นตัวใช้อ่ะ
เก่งมาก
ตัว search
ไว้ก่อนสำหรับ
ทิ้ง search
ใช่ซองต่อไป
ไปเลย นี่ดีเจียนตัวเก่ง
ตึ๊ดไปชึก
พามจุลัก
จูระอีกแล้ว
จุลัก
มาอีกแล้ว
กันเล่นจุลักแล้วแหละ
เออ
จุลักเพียบเลย
ไม่แล้วเรื่องไอ้นั้นมายังไอ้ตัวที่อยากได้เราเนี่ย
ยัง
ยังยังไม่มาเลย
ยังไม่มา ครับของต่อไป
จัดไปเจมไนท์
เออ
ปึ๊บ
เราอยากได้อะไร ใจแตกนะขึ้นไปขึ้นไป
ปึ๊บ
เอ้ยมาโคชิน
อควาชิน
นี่ตัวใหม่นี่ตัวนี้ตัวใหม่
อ่าตัวใหม่ตัวใหม่ครับ
อืม
เอาต้าอีกแล้วเหรอ
เอาต้าเอาต้าเยอะเหมือนกัน
เฮ้ย
ใช่
นะ
บล็อกถือว่าค่อนข้างดีนะถึงว่าเขาบอกว่าบล็อกเนี่ยมันแพงกว่าปกติ
อื
หรอแพง
ม
ใช่
กว่าปกติเลย
ใช่
ของต่อไป
เอาต่อไป
จูรักอีกแล้ว
เฮ้ยฟิลจูรักใหม่นี่จูรักอีกแล้ว
จูรักนะคลัชกระจกเนครอสนะครับ
ในคอร์สใบสุดท้าย
ไอ้สมพงษ์เฮ้ย
มาโคชินไอ้ <laughs> จูรักเมเทโอ
เฮ้ยหรือ
โอ้โห
เฮ้ยนี่คือ ultra สี่ซูเปอร์สี่นะ
เอาต้าสี่
เออ
เฮ้ยคุ้มนะ
ใช่
เยอะอยู่นะ
บล็อกหนึ่งเฮ้ยฟอยเยอะฟอยเยอะ สำหรับใครที่แบบ พูดว่าไงเดีย อยาก
แต่น้องดาวเดียวไม่มาเลย
เล่นอยากเล่นอ่ะสองในสามทีม
เออ อืม
ของต่อไป
เปิดบล็อกคุ้ม อืมเปิดบล็อกคุ้มเปิดบล็อกคุ้ม
ต่อไป ยังไม่เห็น secret เลยอ่ะเราดู secret สวยๆอยู่
เอออยากรู้ secret เหมือนกัน
ตอนนี้ลุ้นละ
พามโอ้ยเคเบลอส
อ่าเคเบลอส เคลอเคเบลอสนี่ฟอยเหมือน
เหมือนรุ่นแรกเลยนะคล้ายๆรุ่นแรกรุ่นแรกซูเปอร์เหมือนกัน
แบบไม่มี รุ่นแรกๆใช่ใช่
รุ่นแรกซูเปอร์
เคเบลอสก่อนหน้านี้คือก่อนรีนี่คือราคาทะลุโลกมาก
โอ้โหเมื่อก่อนแพงมาก
ใช่
แพงมากๆแปดร้อยเลยเนาะเจ็ดแปดร้อยใครมี deck มาโคชินสมัยก่อนนี่คือ
ใช่เมื่อก่อนแปดร้อย ถือว่าไฮโซมาก
รวยจัง
ของต่อไป
เพราะว่ามันแพงทุกใบเลย
จริง
เออ
จริง ชูริสนะครับ
อือหื
ไอ้นี่ยังเป็นฟอยเลยเหรอ
อ ใช่แสดงว่าทุกใบทุกใบมีโอกาสเป็นฟอยล์หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไอ้เริ่มสงสัยแล้วทำไมฟอยมันเริ่มเยอะวะ เฮ้ย อันนี้ไม่รู้จริงๆครับ
แต่ว่าที่แน่ๆคือทุกทุกซองมีฟอยล์หนึ่งใบ
ทุกฟองต้องมีฟอยล์หนึ่งใบแต่
ไม่ super ก็ ultra
แต่ว่าถือว่าทำมาค่อนข้างดีนะสำหรับบล็อกนี้
เออใช่ใช่ rare ก็ทำสวยดี
ของต่อไป
ปะต่อไป
เราลืมบอกว่าใบที่แพงที่สุดของบล็อกนี้ก็
นี่ตัวใหม่ใช่ไหม
คือตัวนี้
คือตัวนี้เนครอสตัวนี้ครับ
อันนี้แพงสุด
แต่มาเป็น normal เคลือบ
ต้องเป็นคิว เอส อี ใช่ไหมถึงแพงสุด
ต้องต้อง พี เอส ซี หรือ Secret
อ่าหรือ Secret ก็ได้
Secret ก็ short print ได้ข่าวมาว่า มีท่านผู้หนึ่งเปิดหกลังนะหกลังคือลังละยี่
<laughs> เอ้ย
ลังละยี่สิบสี่กล่อง
โคชินอีกแล้ว
ไม่ออกสักใบ
หรอ
บล็อกนี้แหละ
นี่แหละ
นี่แหละ
เรามาดูกันเลยดีกว่า เหลือเยอะไหมเหลือไม่เยอะเท่าไหร่
เหลือไม่เยอะแล้ว
เยอะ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 
เออ
น้องลูลี่ยังไม่ออกเลยอยากได้ลูลี่
อืม
ฮึบ
อันสุดท้าย
ฮึบเฮ้ย
อุ้ย secret
เอ้ยเออ
เฮ้ยเหมือนเหมือนจะเฮ้ยเหมือนจะดีตัวนี้เหมือนจะดี
secret ตัว
นี่
มันเป็นน้องตัวใหม่นะครับ
ตัวใหม่ของของแก๊งอะไรนะ
ตัวใหม่
ในคลอส
ในคอร์สเออ
ในคลอส
งั้นอดงั้นตัวนี้อดได้ secret แล้ว
เอาได้ละเอาได้ละ
<laughs> อดได้แล้วตัวนี้
เฮ้ยแต่ตัวนี้ก็ถือว่าดี
เออบล็อกนึงมี secret ใบเดียวเหรอโอ้โหโหดมาก
ใบเดียว แล้วคือสภาพอ secret นะครับ deck นี้
โอ้โห
อือหือ
เดี๋ยวเราเช็คราคากันแบบสดๆเลยดีกว่า
เราจะเช็คราคาแบบไลฟ์เลยนะครับวันนี้ราคานี่คือน้องผู้ชาย
เออ ผู้ชายผู้ชาย
เพื่อมอในใบนี้มันขึ้นมาคว่ำด้วย น้องผู้ชายเฮ้ยเฮ้ยไม่เฮ้ยดี
ไม่มีขายด้วยเหรอ
หมดแล้วด้วยสองพันเก้าร้อย
ผมหมด
เยนครับตัวนี้
นี่เช็คราคากันแบบ real time
real time ให้ดูกันเลยว่าหาว่าเราโม้อีก
ตอนนี้ ในร้านนี่คือหมดแล้วด้วย
เออ
ไอ้ยาแสดงว่าเป็นตัวเล่นแน่ๆ
ตัวเล่นตัวเล่นตัวเล่นไอยา
ไอ้ยา การต้องไปหาอีกสองใบ <laughs> secret
Normal พอแล้ว
ต้องบอกว่าตัวนี้ในตระกูล
อ๋อ
secret ทั้งหมดครับราคาคืออันดับสอง
อืม ไอ้ยาตามแค่น้องผู้หญิง
จูรัก
ตามแค่น้องผู้หญิงเท่านั้น
ฟิลมาอีกแล้ว
อันนี้คือถือรอดรอดแล้วนะ อันนี้เรียกว่ารอดนะเนี่ย
ใช่ไหม อืม
เออเรียกว่ารอดบล็อกนี้รอดครับ จริงด้วย ราคาอันดับสองของบล็อกครับตัวนี้เลย
แต่น้องลูลี่ยังไม่ออก
ใช่ตัวที่อยากได้คือ
ที่หาเปิด
ใช่
ไม่มี
เดี๋ยวผมจะเอาลูรี่มาแลกกับตัวนี้
<laughs> เฮ้ยมีซ้ำด้วยเหรอ
มาซ้ำปุ๊บมาปุ๊บ
เฮ้ยออกซ้ำ
อ๋ออันนี้นี่ให้ดูให้ให้ดูให้ดูนะครับ
อ๋อเป็นซูเปอร์
คราวนี้จะให้ดูว่า
เออ
เออ เปรียบเทียบเลย
เปรียบเทียบเลยว่า มีโอกาสได้ทั้งสองแบบ
เอ้ย เออเนี่ย เจ๋งเลยนะเนี่ย พอดีว่าแบบเป็นทั้ง normal และ super ในซองเดียวกัน เฮ้ย เพิ่งเพิ่งเคยเห็นแบบนี้นะเนี่ยออกซ้ำในซองเดียวกันแล้วแบบ rare ต่างกัน
อ่า อ่าออกซ้ำนะครับ สุดยอด
ลองต่อไป
อ่าอันนี้ซูเปอร์
บล็อกนี้ ซองสุดท้ายแล้วไหมยังยังยัง
อย่างกลองสุดท้าย
ลองสุดท้าย
เฮียแม่งสียังกับการ์ดปลอม เหมือนยิบหาย สีมันแปลกมากเลยอะ
อ่า
เอ้ย ไอ้นี่เป็นตัวเล่นของของจู
เออ
ของจุฬาเหมือนกัน
รักมั้ง ใช่ตัวหนึ่งดาว
เมื่อก่อนก็แพง
มันให้เรียกตัวใหญ่ไหมอ่ะ
ใช่
อะไรนะพี่
โซฟี
ไอตัวนี้เหมือนจะไม่ได้เล่น
แล้วลูลี่ผมล่ะ <laughs> จะบอกนะไม่มี
เฮ้ย ได้ตัวนี้ก็พอแล้ว
เอ้ยมันมีโอกาสได้ไอ alternative art ป่ะ
ไม่มีแต่ไม่ออกแล้ว
อาร์ทีอาร์จะออกเฉพาะคิวเซกเท่านั้น
อ๋อ
ยี่สิบสี่กล่องมีออกสี่กล่อง
เปิด
อ่า ฟิลใหม่มาโคชินครับ
ลูลี่ผมล่ะ
ใบสุดท้ายนั้น
เอ้ยยังไม่ออกอ่ะลูลี่
วันสุดท้ายแล้ว พามโอ้
ความ
ลูลี่ไปไหน
ลูลี่ไปไหนเปิดหาลูลี่ใบเดียว normal เนี่ย
โอ
โอเคเราให้ดู secret อีกรอบหนึ่งใบนี้นะแพงอันดับสองของบล็อก
้ อืม ใช่เอ้ย
ในตระกูล secret
แต่เป็นใบที่สวยมากเลย
สวยสวย
ไลฟ์เปามันต้องดู
ดีเลย
อืม
ถือว่าค่อนข้าง
เออ
โอเคไหมโอเคไหม
เรียกว่าอันนี้เรียกว่ารอด
รอด รอดใช่ไหม
รอดครับรอดตอนนี้รอด
รอด อ่า
ถ้าออกเป็นพวกตระกูลเนคอร์ส secret รอดหมด อย่างอื่นตายหมด
อืม ต้องถามเพื่อนแล้วว่าอยากต่ออีกบล็อกหรือเปล่า
เออ
พอแล้วครับ
มีหรือเปล่า
รู้สึกแย่เกินลูลี่
เออ
เออ อ่า โอเค โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคฮะ